สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะวันนี้ทางกลุ่มที่2นะคะมาอัดวิดีโอนะคะบทที่3เรื่องวิจัยและการดำเนินงานนะคะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีทั้งหมด6ท่าน แต่วันนี้ไม่มา1ท่านเนื่องจากว่า ตั้งครรภ์ได้8เดือนแล้วนะคะดิฉัน นางสาวอรุณทิพย์โผนประสิทธิ์นะคะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดต่อรายการและก็ผู้ควบคุมนะคะในส่วนเรื่องของเอกสารก็จะเป็นในเรื่องของบทที่4และบทที่5แล้วก็ภาคผนวกซึ่งทำคู่กับอาจารย์มลินนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมารินอินลินนะคะ ก็ในส่วนของวิดีโอหรือภาพนะคะ ดิฉันก็จะทำหน้าที่ของผู้บันทึกภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารวิจัยนะคะ ก็ร่วมกันช่วยทำนะคะ ในส่วนของบทที่ 4 และที่ 5 ค่ะ
ครับผมมานิสลับเพชรนะครับ เป็นทำหน้าที่ตากล้องนะครับ ถ่ายวิดีโอภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในงานเอกสารนะครับ บทที่3ครับรับหน้าที่บทที่3แล้วก็สารบัญบรรณานุกรมครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาภาหมายผูนะคะ ก็ รับบทเป็นครูนะคะ แสดงเป็นครูค่ะ แล้วก็ในส่วนของเอกสารก็จะทำบทที่ 3 คู่กับพี่มานิตค่ะ
สวัสดีครับอัครพลรอดดีครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับและจริยาอำนวยครับทำหน้าที่เป็นผู้เขียนบทครับส่วนหน้าที่ในงานวิจัยนะครับก็คือจะรับผิดชอบในบทที่1บทที่2แล้วก็เรื่องของคำนำแล้วก็หน้าปกครับ คู่กับจริยาอำนวยครับ
สวัสดีครับ
ครับ การศึกษาวิจัยครั้งนี้เป็นการพัฒนาชุดสื่อผสมเรื่องการแกะสลักผลไม้ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสาขาสุทธิราอุปถัมภ์เป็นการวิจัยเชิงทดลองแบบ 2 กลุ่ม คือกลุ่มทดลอง 1 กลุ่ม และกลุ่มควบคุม 1 กลุ่ม มีขั้นตอนดังนี้ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 1. ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ เป็นนักเรียนที่เรียนในวิชาการแกะสลักผลไม้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสาขาสุทธิราอุปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 ซึ่งเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 จำนวน 2 ห้อง จำนวนนักเรียน 30 คน 2. กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 โรงเรียนสาขาสุทธิราอุปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 ซึ่งเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 จำนวน 1 ห้อง จำนวนนักเรียน 16 คน โดยใช้วิธีสุ่มแบบเจาะจง โดยเจาะจงเลือก 1 ห้อง ด้วยวิธีดุลยพินิจของผู้วิจัยในการสุ่มเลือกกลุ่มตัวอย่าง ทั้งนี้เนื่องจากผู้วิจัยเห็นว่ากลุ่มตัวอย่างดังกล่าวน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของกลุ่มประชากรได้ เพราะกลุ่มตัวอย่างดังกล่าวเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ประกอบด้วยนักเรียนที่มีความสามารถในการเรียน ทั้ง 3 ระดับคือเก่ง ปานกลาง และอ่อน และเป็นกลุ่มตัวอย่างที่นักเรียนส่วนใหญ่ให้ความสนใจเกี่ยวกับสื่อผสม กลุ่มทดลองได้แก่ นักเรียนโรงเรียนสาขาสุทธิราอุปถัมภ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 จังหวัดสมุทรปราการ ที่เรียนในวิชาการแกะสลักผลไม้ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 จำนวน 15 คน เรียนด้วยชุดสื่อผสมวิดีโอเรื่องการแกะสลักผลไม้ กลุ่มควบคุมได้แก่ นักเรียนโรงเรียนสาขาสุทธิราอุปถัมภ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 จังหวัดสมุทรปราการ ที่เรียนในวิชาการแกะสลักผลไม้ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ห้องที่ 2 จำนวน 15 คนเรียนตามปกติ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อ 3.2 ค่ะ เป็นรูปแบบของการวิจัยนะคะ การวิจัยเป็นการวิจัยแบบกึ่งทดลองนะคะ โดยใช้แบบแผนการทดลองแบบ 2 กลุ่มนะคะ เป็นการทดลองที่ต้องใช้การสุ่มตัวอย่างจากประชากรนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มมีลักษณะดังนี้นะคะ อันแรกจะเป็นกลุ่มตัวอย่างก็คือกลุ่มทดลองแล้วก็กลุ่มควบคุมค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นT1ก็จะเป็นผู้ที่เรียนด้วยการใช้ชุดสื่อผสมคือสื่อวิดีโอ T2ก็คือเรียนตามปกติ ถ้าเป็น X ก็คือการใช้นวัตกรรมค่ะ ก็ 3.3 นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ 1นะคะ ชุดสื่อวิดีโอผสม ประกอบการสอนเรื่องการแกะสลักผักผลไม้ที่ได้อัพลง YouTube นะคะ 2. แผนการสอนที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาแกะสลักผักผลไม้ คือชุดสื่อผสมวิดีโอเรื่องการแกะสลักผลไม้ 3. แผนการสอนตามปกติเรื่องการแกะสลักผักผลไม้ และ 4. แบบประเมินทักษะการทำงานของนักเรียนเรื่องการแกะสลักผักผลไม้ ซึ่งมีเนื้อหาในการประเมินดังนี้นะคะ 1. ตั้งใจกระตือรือร้น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค 2. ละเอียดรอบคอบเป็นระเบียบ 3. รับฟังคำวิจารณ์จากการติและก็การติชมของผู้อื่น 4. สนุกสนานเพลิดเพลินระหว่างการทำงาน 5. นำผลงานของตนเองออกแสดงให้ผู้อื่นประเมิน 6. เสนองานให้ครู ตรวจและพอใจในคะแนนที่ตัวเองได้ สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนก็คือ การแปลผลทำได้โดยการรวบรวมคะแนนที่ได้ แล้วนำเอาคะแนนที่รวบรวมได้ไปเทียบกับเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ ถ้าคะแนนรวมอยู่ในช่วงใดของเกณฑ์ ให้แปลผลตามความหมายของช่วงเกณฑ์นั้นๆ 1-6 คะแนนอยู่ในเกณฑ์ระดับพฤติกรรมต้องปรับปรุง 7-12 คะแนนอยู่ในเกณฑ์ระดับพฤติกรรมพอใช้ 13-18 คะแนนเกณฑ์อยู่ในระดับพฤติกรรมดี ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือ แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียนด้วยชุดสื่อผสมวิดีโอ เรื่องการแกะสลักผักผลไม้ค่ะ
3.4 วิธีการสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ผู้วิจัยมีวิธีการสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือตามลำดับดังนี้ ชุดสื่อวิดีโอประสม ประกอบการสอนวิชาการแกะสลักผลไม้ มีขั้นตอนการสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือดังนี้ ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพ.ศ. 2551 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สาระและมาตรฐานการเรียนรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อเข้าใจในแนวคิดหลักการ จุดหมายและโครงสร้างเนื้อหา และเวลาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการประเมินผล ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างชุดสื่อประสม ได้แก่ แบบฝึกชุดการสอนกิจกรรมเป็นต้น ศึกษาหลักจิตวิทยาเกี่ยวข้อง กับการสร้างชุดสื่อประสม เพื่อเป็นแนวทางในการสร้าง เขียนนิยายคำศัพท์ของชุดสื่อประสม โดยมีหลักการเลือกเนื้อหา หรือนำมาพัฒนาชุดสื่อประสมดังนี้ สอดคล้องกับหลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ เนื้อหาเหมาะสมกับช่วงความสนใจของผู้เรียน ภาษาที่ใช้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน เนื้อหาเหมาะสมกับวัยและความสามารถของผู้เรียน เนื้อหามีความถูกต้อง กำหนดเนื้อหาที่นำมาสร้างชุดสื่อประสมประกอบการสอน การแกะสลักแตงโม สุดท้าย กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้
ก็มาต่อเลยนะคะ 3.4.4.8 นะคะ ออกแบบชุดสื่อประสมประกอบการสอนนะคะ ผู้วิจัยได้กำหนดออกแบบชุดสื่อประสมประกอบการสอนมีขั้นตอนดังนี้ 1. เร้าความสนใจ 2. นำเสนอเนื้อหา 3. แสวงหาความรู้เพิ่มเติม และ 4. ทำความเข้าใจความรู้ใหม่อย่างลึกซึ้งนะคะ 3.4.5 ดำเนินการสร้างชุดสื่อประสมประกอบการสอน โดยเปิดผ่าน www.youtube.com นะคะ 3.4.6 นะคะนำชุดสื่อประสมประกอบการสอนที่สร้างขึ้น ไปขอคำแนะนำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่านนะคะ เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมด้านเนื้อหาจุดประสงค์ และความเหมาะสมของการจัดกิจกรรมการสอนนะคะ ตลอดจนได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข โดยใช้ค่าดัชนีความสอดคล้องนะคะกำหนดเกณฑ์การพิจารณาดังนี้ เห็นว่าสอดคล้องให้คะแนนบวก1ไม่แน่ใจให้คะแนน0เห็นว่าไม่สอดคล้องให้คะแนน-1นะคะ ต่อไป 3.4.7 นำชุดสื่อประสมประกอบการสอนที่ผ่านการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ ไปทดลองใช้กับกลุ่มทดลอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสาขลาสุทธีราอุปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 6 นะคะจำนวน 10 คน สร้างแบบสอบถามความพึงพอใจโดยลักษณะแบบสอบถามความพึงพอใจเป็นแบบประมาณค่า 5 ระดับนะคะ ตามวิธีการของลิเคิร์ตนะคะจำนวน 10 ข้อ ซึ่งพัฒนามาจากแบบสอบถามความพึงพอใจของประสานสารวิถีนะคะ มาปรับปรุงให้สอดคล้องกับบทเรียน 3.4.9 นำแบบสอบถามที่ผ่านการพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญ ไปปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำก่อนนำไปทดลองใช้จริงต่อไป ซึ่งผู้เชี่ยวชาญมีระดับเกณฑ์การประเมินโดยแปลความหมายข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ยดังต่อไปนี้ ที่ 4.51 ถึง 5.00 หมายถึงเห็นด้วยมากที่สุด ค่าเฉลี่ยที่ 3.51 ถึง 4.50 หมายถึงเห็นด้วยมาก ค่าเฉลี่ยที่ 2.51 ถึง 3.50 หมายถึงเห็นด้วยปานกลาง ค่าเฉลี่ยที่ 1.51 ถึง 2.50 หมายถึงไม่เห็นด้วย และค่าเฉลี่ยที่ 1.00 ถึง 1.50 หมายถึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะต่อไป 3.5 นะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ผู้วิจัยดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลตามลำดับต่อไปนี้คือ 1. การเก็บข้อมูลจากการประเมินคุณภาพของชุดสื่อผสมจากแบบประเมินคุณภาพนะคะ เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ประเมินแล้วเราก็หาค่าเฉลี่ยว่าสื่อที่เราประเมินเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ ข้อ 2ดำเนินการสอนด้วยชุดสื่อผสมวิดีโอนะคะ เรื่องแกะสลักผลไม้ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นกับกลุ่มทดลองจำนวนนักเรียนทั้งหมด 7 คน ตอนแรกตั้งเป้าไว้ 15 คน แต่ว่าเนื่องจากมันปิดเทอม ก็เลยได้นักเรียนแค่ 7 คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมระหว่างเรียน 3 ดำเนินการสอนแบบปกติกับกลุ่มควบคุมจำนวนนักเรียน 7 คนเช่นเดียวกันนะคะ และทำกิจกรรมระหว่างเรียน 4. ใช้แบบสอบถามความพึงพอใจ เพื่อหาความพึงพอใจที่มีต่อชุดสื่อผสมวิดีโอเรื่องการแกะสลักผลไม้ คือเด็กเป็นผู้ประเมินนะคะว่ามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน แบบประเมินนี้จะมีประมาณ 10 ข้อนะคะ 5. นำข้อมูลที่รวบรวมได้ทั้งหมดมาวิเคราะห์โดยใช้วิเคราะห์ทางสถิตินะคะ ต่อไป 3.6 การวิเคราะห์ข้อมูล ผู้วิจัยทำการวิเคราะห์หาคุณภาพเครื่องมือโดยใช้โปรแกรม SPSS นะคะ ก็หนึ่งก็จะวิเคราะห์ประเมินชุดสื่อผสมของผู้เชี่ยวชาญ โดยหาค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และนำไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์ประเมินสื่อ ซึ่งอาจารย์มลินหรือครูมลินนะคะ ได้พูดไปแล้วในเรื่องของเกณฑ์นะคะ ต่อไป 2 วิเคราะห์เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม โดยใช้สถิติ T-test กลุ่มทดลองนะคะที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือใช้สื่อผสม ส่วนกลุ่มควบคุมก็คือใช้การเรียนแบบปกตินะคะหรือการสาธิตแบบปกติที่ครูเป็นผู้สอนนะคะ 3. วิเคราะห์ทักษะการทำงานของนักเรียนด้วยชุดสื่อผสมเรื่องการแกะสลักผลไม้ อันนี้คือประเมินทักษะว่าเด็กมีความรู้มากน้อยแค่ไหนก็คือจะเป็นหัวข้อไปนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในการประเมิน 4. วิเคราะห์ความพึงพอใจที่มีต่อชุดสื่อผสมวิดีโอเรื่องการแกะสลักผลไม้นะคะ โดยหาค่าเฉลี่ยส่วน x bar และก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ 3.7 สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะประกอบไปด้วยสถิติพื้นฐานได้แก่ค่าร้อยละค่าเฉลี่ย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนสถิติที่ใช้ในการทดสอบสมมติฐานก็จะเป็น t-test นะคะ Independent Sample นะคะ ก็สำหรับบทที่ 3 ทางกลุ่มที่ 2 ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดี
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me.
You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in our time that you wasted, all of our bridges burned down. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love song, I'll be sick. You turned your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. You can't expect me to be fine, I don't expect you to care. I know I've said it before, but all of our bridges burned down. I wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love song, I'll be sick. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two?
ดิฉันหนึ่งนางสาวอรุณทิพย์ โผนประสิทธิ์
ถ่ายเลยไปเลย
อะไรของแก เอาไปเอาไป
นับ1 ถึง 3แล้ว อย่าเพิ่งสวัสดี1 2 3สวัสดีนะให้มันอย่างนี้นะเวลาเราตัดต่อจะได้
อะไรนะ
ไม่ใช่1 2 3เราสวัสดีเลย1 2 3 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกลุ่มที่สองนะคะ จะมาถ่ายวิดีโอเรื่องบทที่สามนะคะ เอาใหม่
อย่า
อย่าเพิ่งไปก่อนสิ
เอาใหม่ โอ้ยอ่ะ
ยังไม่ทันว่าเลยมาลิน
อ่ะ
โอ้ยกูอยากกลับบ้านแล้วด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็จะทำในส่วนของบทที่ 3 คู่กับพี่มานิตค่ะ
สวัสดีครับอัครพลรอดดีครับ ก็รับบทเป็นพิธีกรครับ แล้วก็ อีกหนึ่งท่านครับจริยาอำนวยครับทำหน้าที่ของการเขียนบทครับ สำหรับหน้าที่ในการทำงานวิจัยครั้งนี้นะครับ
พอ
อ้าว